สุดๆ
ส่วนนายพรานเอไปสิไปบ่น้อยเนาะ คือมักจะสอนบ่
มักแต่สอนนี่ บ่เอาแนวไปสอนนำ
อืม
เพิ่นบ่มากินฮอดเพิ่นอยู่เดะ
อืม
บ่ได้กินหอยนำเดะ
นายพรานเอมาพุ่นล่ะพี่น้องสิพาไปสอน เพราะว่าเราเป็นเซียนสอนนะ สอนปลา ไปบ่ได้ก็บ่พลาดเนาะ
บ่พลาด
ให้พ่อได้ปลามากินนะเดี๋ยวให้พรานเอมาก่อน อยู่บ่าวแม่นก็ หาปลาหาปูหาหอยกิน
แซ่บหลาย โอ้เงียบดีเนาะยามคืน
คำมาเงียบมิดดี อืม บอกข้าวเลยว่าแซ่บถึกใจได้เนี่ย
ว่า
ต้องไปหามาอีกว่ะบรรลุน ยำเนาะบรรลุนบ่ได้สิไปหามายำดีกว่า ยำหอยกาบพี่น้องรอชมนะ แต่ว่าสิไปมื้อใดก็ จักเลยบัดเนี่ย บ่มีกำหนด ยามอยากพี่น้อง หรือคันบ่มีเวียกก็สิพาไปไปเลยนะ
มันคนหาอะไรก็บ่เบิดดอก
อืมมันหลายคักเนาะ
หลายแรง
อืม ลงไปอั่นบ่ได้ย่างไกลซ้ำเนาะ
ครับ
ย่างสวนกลับไปกลับมาก็พอกินแล้วแหม หลายคักบักหอยพี่น้อง มันฮ้อนหลายกะว่าสิพาบ่แม่นไปเล่นน้ำซื่อ
อือ
สร้างกินมาเร็วแท้เนี่ย บ่าวเตี้ยก็อิ่มแล้วเด้มันหลายคักพี่น้องกินบ่